ล้างไปด้วยเก็บไปด้วยแล้วก็ เอา นะ เป็นยังล่ะ
ถูกลอตเตอรี่ อันนี้ไม่นอน
ถูกแค่ไหน ถูกแค่ไหน ถูกลอตเตอรี่ ถูกเยอะไหม
ถูกสองใบถูกสองล้าน
ถูกสองล้านเลยเหรอ
สองล้าน
เขาถูก
ขายขายลอตเตอรี่
เขาถูกยังไงว่าถูกตั้งสองล้าน
นั่นนี่ เรื่องนี้เรื่อง
เออเขาถูกลอตเตอรี่วันนี้วันวันดีเนาะ เออเราเมื่อไหร่จะถูก ญาติญาติ คุยกับน้าบอก อาอาบอกว่ามีคนหลักญาติเครือญาติแม่ลูกสี่เนี่ยแหละนานๆจะเจอทีไม่ได้เจอเขามาแต่ว่าเขาถูกลอตเตอรี่สองปีเงินหมด มันก็ ธรรมดาไหมอะทุกคน
ล้านเดียวเลยนะ ล้านเดียวเยอะเลย
เอาไปเก็บกันค่ะทุกคน ไปเก็บไปเก็บ ไปเก็บอันนี้ที่เก็บของ <laughs> ที่เก็บของเข้าครัว โอ้บ้านหลังใหญ่เติบมันจะเดินมั่วอยู่นะในตลาดนี่ อืม มาเก็บของอะเก็บเก็บเสร็จเสร็จนะคะขอบคุณนะคะคุณคงคาคาลมคาคาลมเนาะคาลม นี่ซุปหน่อไม้ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวเป็นไงบ้าง อ่าได้ได้แล้วเดี๋ยวสวยข้าวเหนียวก่อน ก็น่าจะลงไลฟ์แล้วแหละ ข้าวเหนียวเมื่อวานก็เย็นให้เราหมดแล้วข้าวเย็นไม่เอาข้าวเย็นอร่อยไม่เอา
มาปีใหม่ไปเลยล่ะ
โอ้ยยายนี่ก็เด็กกินเหมือนเศรษฐีเลย
ยืม
โอ้ยน้ำน้ำ
ให้หมดเลย
น้ำน้ำจะไม่หม้อ ดีนะว่ามาดูนี่น้ำจะไม่หม้อ เกือบแล้วนิดนึง
ยืมออกว่าไม่
ทำนู่นทำนี่ก็ลืมเนาะเป็นแม่ค้าก็อย่าประมาณนี้แหละ เกือบจะ เกือบจะข้าวไม่สุกไม่หม้อจะเลย เป็นแม่ค้าก็เป็นประมาณนี้แหละ
มาโม่
เออ เอา ข้าวทำไมมันติดข้าว ติดจังอ่ะข้าวเหนียวนี่ ติดหวดจังหวดใหม่เหรอยาย อ้าวหวดใหม่เหรอ ทำไมนึ่งข้าวเหนียวมันติดหวดจัง สะบัดข้าวมันก็ไม่ลงเด้ หรือว่าเรานึ่งข้าวเหนียวไม่เป็นวะ เออ ติดหวดจัง ก็ โอ้นึ่งข้าวเหนียวค่ะ ก็ตอนนี้ เมื่อกี้แว่นมันออกจาก มันถูกข้าวเหนียว ควันข้าวเหนียวอมข้าวเหนียวมาแล้วมันก็ อันนี้ อันนี้ค่ะทุกคน
โอ้ยว่าแต่เพื่อนมันคือจังบ่มีคันนิ้วตก คือบ่มีฝนนี่มาตกข้ามอยู่ ปทุมมัน บ่มี
เดี๋ยวดูก่อน
ว่าค่ะ
นะคะขอบคุณมากๆนะตอนนี้แม่ลูกศรีนะจะลงไลฟ์แล้วค่ะทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนนะ ที่ได้มา support แม่ลูกศรีเนาะทิว อ่าเส้นทาง ทิวทัศน์ แล้วก็ แม่อู้บ้านนอกนิวยอร์กพี่สุพรรณแล้วก็หลายๆท่านที่มาวันนี้หลายท่านนะคะ แล้วก็น้องแอนนี่นะคะ แล้วก็ใครอีก สุโขทัยนิวยอร์ก ประมาณนี้ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะเนาะทุกคนนะขอบคุณมากๆที่รับชมเนาะก็ยังจะอยู่อุบลอยู่หลายวัน เนาะก็จะประมาณนี้แหละเวลาเช้าๆก็จะออกมาทำการไลฟ์สดมั่งพูดคุยกับเพื่อนมั่งขายของไปด้วยทำกับข้าวกินไปด้วยค่ะประมาณนี้นะวันนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวประมาณสัก เอ่อ ตีสิบเอ็ดครึ่งก็จะไป โรงพยาบาลเพราะว่าเขาให้เยี่ยม เยี่ยมมา สิบเยี่ยมเยี่ยมเที่ยงถึงบ่ายโมงค่ะทุกคน